คุณเชื่อในความรักที่บริสุทธิ์หรือไม่ แต่ถ้าความรักนั้นพาคุณไปสู่ความมืดที่ไม่มีวันกลับ คืนนี้มายาจะพบกับกานต์หรือเธอจะหายไปในน้ำเย็นเฉียบใต้ต้นมะม่วง คุณจะกล้าอยู่ดูทุกวินาทีจนถึงจบหรือไม่ ในหมู่บ้านเล็กๆกลางทุ่งนา เสียงจักจั่นร้องก้องในยามเย็น แสงแดดสุดท้ายสะท้อนจากผืนน้ำในคลอง ใบข้าวเอนตามลมราวกับกำลังเต้นรำ มายาเดินเท้าเปล่าไปตามทางดิน ดินชื้นติดปลายเท้า กลิ่นโคลนลอยขึ้นแตะจมูก เธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านต้นคอ หัวใจของเธอเต้นแรง เพราะกำลังจะไปพบกานต์ชายหนุ่มที่เธอรัก เขาสัญญาว่าจะรออยู่ใต้ต้นมะม่วงท้ายหมู่บ้าน เมื่อเธอเดินเข้าใกล้ เงาใต้ต้นไม้เริ่มชัดขึ้น เสียงแมลงกลางคืนดังขึ้นพร้อมกับสายลมที่แรงกว่าเดิม แสงจากพระจันทร์ถูกเมฆบังไปครึ่งดวง มายาหยุดมองไปรอบๆ ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง แม้แต่เสียงจักจั่นก็เงียบลง เธอเรียกชื่อของเขาเบาๆ กานต์ อยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ หัวใจของเธอสั่น กลิ่นบางอย่างลอยมาในอากาศ กลิ่นคาวปนกลิ่นดิน เธอขมวดคิ้ว แสงจันทร์ลอดเมฆออกมาอีกครั้ง ใต้ต้นมะม่วง เธอเห็นรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ เป็นคู่เดียวกับที่กานต์ใส่เมื่อวาน และมีรอยเท้าลากยาวไปทางคลอง มายาก้าวตาม เท้าของเธอจมลงในโคลน เสียงน้ำในคลองดังแผ่วเบา แต่มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงานั้น เธอหยุด สายตาเพ่งมองไปที่ผิวน้ำ บางสิ่งสะท้อนกลับมา เหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองเธออยู่ในความมืด หัวใจของมายาเต้นแรง เธอก้าวถอยหลัง แต่เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าช้าหนักหนักและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงลมหายใจแผ่วเบาอยู่ข้างหูเธอ เธอหันกลับไปช้าช้า แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงา แสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งมะม่วงเจ้าแสงลงมาบนใบหน้าของเธอ เงาที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่กานต์ ดวงตาของชายตรงหน้าเป็นสีเข้ม ลึกจนเหมือนหลุมดำที่ดูดทุกความกลัวของเธอเข้าไป ผิวของเขาซีด และริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆที่ไม่น่าไว้วางใจ มายาก้าวถอยหลังอีกก้าว เท้าของเธอเหยียบลงบนกิ่งไม้แห้ง เสียงแตกดังลั่นในความเงียบ ชายคนนั้นหยุดนิ่ง ก่อนจะเอียงศีรษะเล็กน้อย ราวกับกำลังฟังเสียงหัวใจของเธอเต้น มายา เสียงนั้นดังออกมาเบาๆ น้ำเสียงเหมือนของกานต์ แต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ เหมือนเสียงที่ลอดออกมาจากในน้ำ กานต์ ใช่ไหม เธอถามกลับเสียงสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงรอยยิ้มที่กว้างขึ้นทีละน้อย สายลมแรงขึ้น ใบมะม่วงร่วงหล่น เสียงเสียดสีของใบไม้ดังเหมือนเสียงกระซิบ ราวกับมีใครหลายคนกำลังพูดพร้อมกันในเงามืด กลิ่นคาวเลือดเริ่มชัดเจน เธอเอามือปิดจมูก แต่กลิ่นนั้นเหมือนแทรกซึมเข้ามาในร่าง เข้าถึงลมหายใจ เข้าถึงหัวใจ เธอก้าวถอยหลัง แต่บางสิ่งเย็นเฉียบแตะลงบนแขนของเธอ นิ้วเรียวยาว มีคราบโคลนและเลือดแห้งติดอยู่ มายากรีดร้อง เสียงนั้นสะท้อนกลับจากคลอง นกกลางคืนบินหนีเป็นฝูง แต่ชายคนนั้นยังยืนนิ่ง ดวงตายังคงจ้องมาที่เธอไม่วาง เธอหมุนตัววิ่งหนี เท้าจมลงในดินเปียก หญ้าคมบาดข้อเท้า เลือดซึมออกมาแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บ เธอวิ่งอย่างเดียว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงฝีเท้าตามมา ดังเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเสียงนั้นอยู่ในหัว ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน เสียงนั้นก็ยังตามไม่ห่าง มายาเห็นแสงไฟจากบ้านไกลๆ เธอตะโกนเรียก แต่เสียงกลับแผ่วเบา เหมือนมีบางอย่างกดคอเธอไว้ เมื่อเธอวิ่งถึงสะพานไม้เล็กๆที่ข้ามคลอง เธอหยุดหอบหายใจ หัวใจเต้นแรงจนมือสั่น เธอมองกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเลือดในหูเต้น เธอพยายามรวบรวมสติ แต่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากด้านล่างสะพาน มายาก้มลงมอง ในเงามืดของน้ำ เธอเห็นบางสิ่งกำลังลอยขึ้นมา ช้าช้าจนกระทั่งแสงจันทร์ส่องกระทบ มันคือใบหน้าของกานต์ ผิวซีด ดวงตาลืมโพลง ริมฝีปากมีรอยยิ้มเหมือนในวันที่เขาจากเธอไป แต่ตอนนี้ รอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอกรีดร้องอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนในความมืด แต่มันไม่มีใครได้ยิน น้ำในคลองเริ่มไหว ราวกับมีบางอย่างอยู่ใต้ผิวน้ำมากกว่าหนึ่งคน ฟองอากาศลอยขึ้นมา และมือขาวซีดอีกหลายคู่เริ่มโผล่ขึ้นตาม มายาถอยหลัง สะพานไม้สั่น เสียงไม้แตกร้าวดังใต้เท้า เธอก้าวพลาด ร่างของเธอล้มลงไปในน้ำ น้ำเย็นเฉียบ กลิ่นโคลน กลิ่นเลือด และกลิ่นเน่าเปื่อยตีเข้าจมูก เธอดิ้น พยายามว่ายขึ้น แต่มีบางสิ่งพันรอบข้อเท้า เธอมองลงไป มือสีขาวซีดกำลังจับเธอไว้ หอลายมือ แน่น และเย็นจนชา เธอพยายามสะบัด แต่ยิ่งดิ้น มือพวกนั้นก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น หัวใจเธอเต้นแรง หูอื้อ ลมหายใจหมดลงทีละน้อย ในเงาน้ำ เธอเห็นใบหน้าของคนมากมาย ใบหน้าของชาวบ้านที่เคยหายไป ทุกคนลืมตา ทุกคนมองตรงมาที่เธอ เหมือนกำลังรอให้เธอกลายเป็นหนึ่งในนั้น จู่ๆ เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากด้านบน บางสิ่งดึงแขนเธอขึ้นจากน้ำ เธอหอบสำลักน้ำ และเมื่อเงยหน้าขึ้น เธอเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย กานต์ น้ำตาเธอไหล เขายื่นมือมาช่วยเธอขึ้นจากคลอง เธอจับไว้แน่น แต่เมื่อสัมผัสถึงมือของเขา เธอรู้สึกถึงความเย็น เหมือนจับน้ำแข็ง เธอเงยหน้ามองอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องให้เห็น บนใบหน้าของเขาไม่มีสีเลือด ดวงตาไม่มีประกายชีวิต ริมฝีปากนั้นขยับ พูดบางอย่างเบาๆ มายา เทอามาช้าไป เธอตัวสั่น ปากของเขาเผยอออก และสิ่งที่เธอเห็นข้างใน ไม่ใช่ลมหายใจของมนุษย์ แต่เป็นสายน้ำสีดำที่ไหลออกมา เสียงกรีดร้องของเธอถูกกลืนหายไปในความมืด ร่างของเธอล้มลงข้างคลอง น้ำที่นิ่งกลับปั่นป่วนอีกครั้ง ฟองอากาศจำนวนมากผุดขึ้นมา ลมแรงพัดผ่าน กลิ่นโคลนคลักคลุ้งในอากาศ เสียงกิ่งไม้หักดังอยู่ไกลๆ ราวกับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังกลั้นหายใจ คืนที่เงียบสงัดนั้น พระจันทร์ลอยอยู่เหนือทุ่งนา และใต้ต้นมะม่วง รองเท้าคู่หนึ่งยังคงวางอยู่ที่เดิม มีรอยเท้าจางๆลากยาวจากตรงนั้น ไปจนถึงข้างคลอง และหายไปในความมืดที่ไร้จุดจบ รุ่งเช้าของวันถัดมา แสงแดดแรกของวันส่องผ่านหมอกบางๆเหนือทุ่งนา เสียงไก่ขันดังแว่วจากบ้านไกลๆ แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเช่นทุกวัน ชาวบ้านเดินไปที่คลอง เพราะมีคนเห็นรองเท้าผู้หญิงคู่หนึ่งลอยอยู่ใกล้สะพานไม้ น้ำในคลองนิ่งผิดปกติ ใสจนเห็นเงาไม้สะท้อนอยู่ข้างใต้ ยายคำผู้เฒ่าของหมู่บ้านยืนมองอยู่เงียบๆ เธอขมวดคิ้ว แล้วพูดเสียงแผ่ว อีกแล้วสินะ ใต้ต้นมะม่วงนั่น ไม่มีใครเข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จุดนั้น จนกระทั่งเสียงเด็กหนุ่มคนหนึ่งร้องขึ้น มีอะไรอยู่ในน้ำ ทุกคนหันไป เงาสีขาวลอยขึ้นช้าๆจากใต้น้ำ เป็นผ้าถุงของหญิงสาว และตามมาด้วยเรือนผมดำยาวที่เปียกน้ำแนบไปกับไหล่ เธอคือมายา ร่างของเธอสงบนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบโคลน ริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ดูเหมือนทั้งสุขและเศร้าในเวลาเดียวกัน ไม่มีใครกล้าพูด มีเพียงเสียงลมหายใจของผู้คน และเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆใต้สะพานไม้ เมื่อมีคนพยายามจะดึงร่างเธอขึ้น พวกเขาสังเกตเห็นบางสิ่งอยู่ในมือของเธอ เป็นสร้อยเส้นเล็กๆ มีจี้รูปหัวใจ และข้างในมีรูปของกานต์ ยายคำยกมือไหว้ น้ำตาไหล ความรักที่ไร้เดียงสา ก็เหมือนสายน้ำในคลองนี้ เธอพูดเสียงเบา ไหลอ่อนโยนในตอนแรกแต่เมื่อถึงที่ลึก ก็กลืนทุกสิ่งไปหมด หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเดินผ่านต้นมะม่วงท้ายหมู่บ้านอีก ทุกค่ำคืน คนที่อาศัยใกล้คลองมักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อใครบางคน เสียงนั้นเศร้าละเมียดละไม ราวกับเธอยังรอใครบางคนที่เคยสัญญาจะกลับมา และเมื่อพระจันทร์เต็มดวง หากใครมองลงไปในคลอง จะเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาว ยืนจับมือชายหนุ่มผิวซีด ยิ้มให้กัน รอยยิ้มที่ไม่มีวันลบเลือน เพราะในค่ำคืนนั้น ความรักของพวกเขาไม่ได้จบลง แต่มันเพิ่งเริ่มต้น ในโลกที่ไม่มีแสงของวันรุ่งขึ้นอีกต่อไป